สวัสดีครับอยู่กับ MindPantripper ครับ
ไปงาน
ยองฮะวันนี้มางานเลย
งาน
งาน
แสดงรถยนต์ที่ศูนย์นานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มันจริงๆนะจริงๆพูดถึงงานเนี้ย
ชื่อปะ
มันโฮะ <laughs> มีทั้งรถยนต์มีจัดแสดงสินค้าแล้วก็ สินค้า
สีเสื้อมี
ไปหนูเดินนำเลย <laughs> มาบูธอะไรนะบูธข้างหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
ผ้าทอผ้าฝ้าย เสื้อผ้าชาวเขา
ทางเหนือ
แม่นมีจิวเครื่องเงินอะไรอย่างงี้ครับ
สวย
เนาะ จริงๆถ้าพูดถึงชื่องานเนี้ยมันจะเรียกว่าใหญ่แฟร์
ใหญ่แฟใหญ่
<laughs> แฟร์ใหญ่
ใหญ่แฟ
ใหญ่แฟร์จะไปไหนก่อนดีเดินซ้ายเดินขวา
เดินขวาก่อนไอ้เดินขวาไง
เดินขวาหรือเดินซ้าย
มันก็อาหารเหมือนกันก็
อ่ะงั้นก็ไปขวาก่อน ไปเดินนำไป เตลนำหน้าไปเลย
จับก่อนเดี๋ยวหาย
อ่ะมาเจอบูธแรกนี่อะไรเอ่ย ปลาทู
ปลาทู
ตุ๊กตาปลาทูนะฮะเป็นขนมที่ดังมาก
จริงเหรอ
เปียะ
ค่ะตาหนู
เอ๊ะจริงๆวันนี้เราจริงๆเรามาทำอะไรนะมาหาน้ำพริกอะไรนะ
ไม่ใช่นะพริก
มันคืออะไรพริกแก
พริกแกงใต้
งใต้อ๋อคุณแม่เขาขอมานะฮะ
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้แล้วต้องหาไปให้คุณแม่ให้ได้
ของ พริกแกงใต้ของเอกชัยอะไรสักอย่าง
อ๋อครับ ถ้าพี่เอกชัยใจดีก็พี่เอกชัยสปอนเซอร์มาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะช่วยบูมให้
ไม่
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกำลังหาก่อน
แต่จริงๆนะเขาไม่ได้จ่าย
ไม่ปะไม่ใช่แต่ของอร่อยจริง
หรอ
แม่บอกว่าแม่กินตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนแม่สาวๆอ่ะ
ว้าว
แม่หนูอายุเท่าไหร่แล้ววะ ขอไม่บอกอายุแล้วกัน
อย่า พูดอย่างนั้นสิ
ไม่พูด
อย่าพูดอย่างนั้นสิ นี่อะไรเอ่ยไก่ย่าง
แค่นี้ แค่นี้ก็ใจเต้นแล้ว
ซูชิ
เฮ้ยมีซูชิด้วย
แมนมีขวาแล้วก็ขวาอีกเอาปะ
โอ้
เดินให้มันหมดนี่แหละ
เดี๋ยวมาโซนอาหารก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ารถ เข้าไปงานรถ
อ๋อมันหิวเต็มที่แล้วค่อยออกมาหากิน อ๋อผม อ๋อผัดไทยหอยทอด
เดี๋ยวเข้างานก่อนแล้วค่อยไปทานก็ได้
อ๋อนี่ไงเอกชัย
จ้ะ
แล้วเราก็มาเจอ อะไรพี่แกงใต้
พริกแกงใต้
ใช่ป่ะ <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ล่าสุดคุณแฟนหิวค่ะขอซาลาเปา
จีบไหมคะจีบต้มแป้งบางค่ะ
นี่ ทำสดๆเลยนะคะเนี่ย ทำขนมจีบสดๆเลย
ได้อะไรมามั่งวะ
ฮะ
ยืนขายเห็ดลมกับเขาได้อะไรมั่ง
<laughs> โอ้ได้เยอะเลยพี่แกงมีโอ้ เยอะอ่ะบอกเลยอ่ะดูดิ
อ่าฮะ ก็เป็นพริกแกงใต้ของเอกชัย เขาก็ขอฝากอะไรนะร้านซาลาเปาของพี่เขาด้วยผมก็เพิ่งอุดหนุนเข้ามาสองลูก ต่อไปก็อ่ะไหนเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อ ซาลาเปา อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ของพี่เหรอ
กินดิครับ
อ๋อ
ก็บอกว่าอยากกินก็เลยอ่ะซื้อให้กิน
บอกตอนไหนวะ บอกตอนไหน
<laughs> ไม่รู้เห็นอยากกินมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
จำได้ด้วยเหรอหนูพูดไป4
เออ
เดือนที่แล้ว
โอ้ยมีเวลาหาให้เจอปะล่ะ แหม ป่ะ
พูดมา4 เดือนที่แล้วแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิด
อืม ใช่ดิ ที่เราดูด้านซ้ายของฝั่งนู้น
อันนี้ก็
เรามาดูด้านนี้มั่งจะเป็นพวกอะไรนะกับข้าวเมืองน้ำผลไม้ นี่คือบักกอ <laughs> คุณรู้จักบักกอหรือเปล่า <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับตลาดก็คือปลาสลิด
<laughs> เออมีทุกที่จริงๆอ่ะ
ปลาสลิดทอดมัน อะไรอีกอะโรตีสายไหม
อุ้ยไมโลโรงเรียน <laughs> ไมโลโรงเรียนที่ถึงตอนเด็ก
ฮะ <laughs> ย้อนวันวานไงไอตลาดเมื่อกี้ที่ไปเจอในโพสต์ของอะไรนะศูนย์ประชุมนานาชาติ
ดูทำ อ่ะ
ตลาดวันวานฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะต้องเดินอ้อมไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่อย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 ๆเดินก็ได้
ก็จะอันนี้แหละมั้งน่าจะตลาดวันวาน
อันเนี้ยเหรอ
ตลาดย้อนวันวานใช่
ดนตรีให้ด้วย
อืมใช่เขามีดนตรีให้นะครับผม ปะเตลกลับ
เปลวเก่าเหรอ
<laughs> ใช่
เออว่ะตรงนั้นก็เป็นอันนี้ไปแล้ว
เราก็ต้องเดินไปถึงหน้าสามแยกเมื่อกี้ไม่ใช่สามแยกดิสี่แยก นี่อะไรหนังปลาทอดกรอบ <laughs> หนังปลาทอดกรอบ
คิดดีไม่ได้เลย
ช่วงนี้เราติดกระแสอะไรนะ
ที่ว่า
หนังวรนุชทอดกรอบ
<laughs> ในหนังตัวเงินตัวทองเอามาทอด ก็เลยแบบ
คือเจอเสร็จปุ๊บก็ถึงกับบังอึ้งว่าเฮ้ยใช่เหรอจนมีนักวิจัยเขาบอกว่ามันบอแม่นเขาบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่
เขาตูสาทอดให้เห็นกับตาเลยว่ามันไม่ใช่
มันไม่นุ่มมันไม่ฟูแล้วมันก็ไม่กรอบอย่างที่ท่านผู้ชมคิดเขาบอกอย่างนั้นนะ
ไปทำไวรัลขึ้นมา
<laughs> ก็ เหลืองอลาม
เออ
กุ้งจากกุ้ง
แกะ
ครับแล้วเราก็ไปเข้างานกันก็ หาจุดเริ่มต้นได้แล้วครับ
จุดกัน
มันก็จะเป็นกลุ่มเสื้อผ้าที่ใส่โละอะ โละไปเลย
ชิวๆสนใจไหม
ใช่ ครับผม สนใจไหมใครสนใจก็มา งานถึงวันที่12
ดูเหนื่อย
<laughs>
ดูเหนื่อยมาก
ใช่ จริงๆก็นั่นแหละมีบูธดรออยครับ สลานาย กูหลานมา
ไปได้
ตีวงฮะ อันนี้อะไรเอ่ย เครื่องดื่มรังนกครับ ก็อยู่ในงานนี้ด้วยกับเขาสปันทอผ้าตัดต่อ กล้วย ต้องเติมเอส
กลัว
เพราะกล้วยเยอะมาก ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กๆครับผม
น้องเบบี
ใส่เสื้อฮาวาย แนะนำถ้าใครอยากจะเสื้อสงกรานต์ นี่
เออจะใกล้แล้ว
งานนี้เลย
จะใกล้แล้ว
นี่แล้วก็เสื้อผ้าน้องๆ ครับสำหรับพ่อแม่มือใหม่หรือว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่รู้จะไปที่ไหนสำหรับในเชียงใหม่ มาตากแอร์เย็นๆมาเดินดูอะไรมาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเล็กเด็กแดงฮะ เนี่ยเชียงใหม่คิสแน่นอน เต็มอาญาเลย นะครับ
งานถึงวันที่ 12
งานนี้เขายังไม่อันนี้ก็จะเป็นรองเท้ากลุ่มคนรักรองเท้าแบรนด์นะฮะแบรนด์ที่ไม่กลมเลย <laughs> รองเท้าเพื่อสุขภาพแสงจันทร์ครับ บุญนี้เขาก็มา
อันนี้ก็
อันนี้อะไรนะ โอ้จัดแสดงเหรียญครับ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่
แต่ยังไม่เปิด
อันนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกแน่นอน
น่าจะยังไม่เปิด
ยังครับยังก็กางเกงจีนส์
วนมาตรงนี้ได้ไง
กระเป๋า ครับเพื่อโทโอชามฮะ <laughs> ใครสนใจก็มางานนี้ได้นะจ๊ะหรือว่าชุดลำลงชุดลำลองอยากจะใส่ก็มาหาดูมาดูราคาเอา
เสื้อสบายอะไร
ใช่สบายสบาย ผ้าแพรผ้าไหมไทยนะฮะ
เอ้ยอยากใส่
ผ้าลินิน งานตัดเองเฉียบ
แต่
นี่ก็จะเป็นเครื่องหยก
แต่อันนี้หนู ใส่ไม่เหมาะ
องค์พระองค์เล็กครับ สนใจก็เดินเข้ามาดู ครับร้านนิชาผ้าฝ้ายฮะ เฉียบแจ๋ว
ตรงนี้น่าจะเป็นบูธ
เซซามินถังเช่าจ้าผม ครับครับ
เป็น
ส่วนใหญ่อันนี้ร้านภูฝ้าย นี่ก็จะเป็นเครื่องครัวครับ ตัดกันมาเครื่องครัว
เขามีโปรโมชั่นด้วย
แม่นแล้วเขามีโปรโมชั่นสนใจยังไงให้เข้ามาเบิ่งผู้เดียวเด้อ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มไปอีสานแล้วนะฮะ จิวเวลรี่ครับต่างๆนานา อันนี้ underwear กางเกงใน รวมถึง แบรนด์ต่างๆ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าหรือพวกเครื่องประดับ
เสื้อยืดครับ ใช่เสื้อผ้าเครื่องประดับนะฮะ ใครสนใจให้เข้ามาดู ให้เข้ามาชมเองนะฮะ เสื้อแบรนด์ต่างๆกระบอกน้องกระบอกน้ำ นี่สายคลาสสิกก็น่าจะชอบและนี่ก็คือต้นไม้มงคล เอาไว้สำหรับไปดูในงานอะไรนะ งานตงงานแต่งงานบวชจะเป็นงานของที่ระลึกอะไรแล้วแต่
อ๋อเหรอ
ต่อมาครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อสูทเสื้อยีนเสื้อเดินป่า
โอ้
บูธถัดมาก็จะเป็นพวกเข็มขัดสายห้างกระโปรงกระเป๋าสภาพสตรีนะฮะแม่นบอก
แมน
ไม่มีปฏิเสธ ต่อมาก็จะเป็นมัดการ ฮะ
สวยนะ
ก็จะเป็น ชุดเสื้อผ้าสิ่งทอชาวเขา นาโนแพลน นาโนแพลนก็จะเป็นเกี่ยวกับพืช ครับผม ผักนารี ผ้าทอไทยผวน
ไอ้สักตัวนี้มันจะเข้ากับหนู
เข้าดิ <laughs> มีเข้านะ
จริงเหรอ
จริง
เพราะว่าที่เห็นมันสีมันแจ๊ดๆเลยอะ
มีเข้ามีเข้า ไม่แจ๊ดเราก็เลือกโทนสีสิครับ นี่และนี่คือสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่แล้วเป็นอะไรที่ happy มาก นั่นก็คือ หมูเป็นเครื่องเงินเครื่องเขินสายห้างของคนเฒ่านะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียว
บอกคนเฒ่าสั่งย้ำอย่างนี้คนเฒ่าก็จะเอาไม้เท้าเขกระบอก คนเฒ่ามากนัก
ต่อมาก็จะเป็นผ้าขนหนูครับ หรือถ้าเป็นภาษาคำเมืองเขาเรียกว่า
นะ
<laughs> ผ้าต่องฮะ
80 บาท
อันนี้เกือบแตะครับผม
ถ้าเป็ด100 บาท
แค่แตะนั่นหนึ่งอะ รองเท้าเป็ด รองเท้าเป็ด
นี่ไงน้องเป็ดเนี่ยจับตาไป
เฮ้ย เอาคีย์บอร์ดไปเล่นเกมปะ
119 บาท
190 บาท
เออ119
119ตายแล้ว
พี่หนูน่าจะซื้อน่ารู้ กูไม่ได้อยากได้คีย์บอร์ดกูอยากได้เมาส์ มีแว่นตา ว่าสายตาไม่สายใจ
เบนตาก็เป็นยายฮะ อู้กระเป๋า
ส่วนอ๋อเป็นส่วนใหญ่เป็นของทางร้านนาแล้วเนี่ยพวกเงินอ่ะ
ไม่แล้ว จริงๆเขาไม่ได้บักเบนว่าจะต้องเป็นของทางล้านนาอย่างเดียว
ถ้าเห็น
หลายเชื้อชาติหลายชนชาติ
สมัยก่อน
ในอดีตเขาก็ใช้กันครับ เป็นพวกไอ้อะไรนะ เครื่องประดับอะไรต่างๆนานา
อืม
ใครได้มีใครได้ใส่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
รวย
เป็นคนมีอันจะกินนะ
ก็รวยไง
แล้วนี่ก็เนี่ยครับสำหรับคนที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก หรือว่าอะไรต่างๆนานาก็มาสนใจ รับเก้าอี้เครื่องบินไปไหมฮะ เก้าอี้นวดได้ครับผม อือฮึ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการดูหนังดูทีวีที่บ้านของคุณ เปลี่ยนจากเก้าอี้โซฟาธรรมดาที่มีแต่แข็งมีแต่ไม้ก็ปรับ นะครับผม
ชวนแฟนมาดูได้มาดู Netflix อะ
อ่ะ นั่งดูดิ นิ่มเปล่า
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยเนี่ยนิ่มนะ
นิ่มนะ
นิ่ม
ครับ ใครสนใจก็มางานจบ <laughs> ใครสนใจก็มางานนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็เก้าอี้เกมมิ่งครับ
โอ้ยสายเกมเมอร์ สายพวกเกมเมอร์ถูกใจสิ่งนี้
อือฮึ แต่รู้สึกเหมือนแมวหน้าตาไม่ค่อยถูกใจเรา
พอไหมครับ
มีเป็ดแถมโซฟาด้วยนะครับผม
ไฟ
และนี่ก็คือดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ด
ใช่เหรอ
ครับ
เออใช่
ฟอร์ด <laughs> และแล้วเราก็ไม่พ้นจากบูธรถยนต์ใช่ไหม
ใช่
ก็จะเป็น Mazda
รู้จัก
และนี่ก็จะเป็น Ford
สวยนะ
นะจ๊ะ ว่าแต่ไอยี่ห้อเนี้ยเขาอ่านว่าอะไรนะ
อันไหน GWM
GWM ใช่ไหม
GWM แล้วแต่คนเรียกว่ะ
อันนี้นะ รถอะไรนะมิรุมิชิ
มิซูมิชิ
อ๋อมิโอเคครับผมขอโทษ
เขาจะมาบีบคอพี่สัก
มิรุมิชิ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะไรไม่รู้มิชิ
เขาอาจจะไม่ได้ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือน Ford Ranger แต่เขาก็ทนแกร่งเหนือใคร นั่นก็คือนิสสันนาวาร่า ขับง่าย คันใหญ่ นั่งได้หลายคน นั่งกระบะได้ด้วย ถ้าไม่เกรงใจตำรวจ ครับ ไป ต่อไป อันนี้เป็นรถอย่างเดียวที่เรารู้แต่เขาไม่รู้ครับ
มี คืออะไร
ซูบารุ ก็ซูบารุไงแต่กูรู้
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับก็จะเป็นสบาย
โอ
ของเป็นรถไฟฟ้าของ
้
อากงอาม่าอาซิมที่จะไป จ่ายตลาดจ่าย market นะครับ นี่สิ่งที่ข้าพเจ้ารอคอย นั่นก็คือ Triumph นะจ๊ะ
เออ
มีหลายรุ่นหลายสไตล์นะจ๊ะ Speed Triple 1,200 ตอนแรกก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า เอ๊ะ มันเป็น4สูบหรือเปล่า ไม่ Triumph เขาก็ยังคง3สูบเหมือนเดิม ในตัวนี้ที่ 1,200 ซีซี นะครับ อันนี้คือ Tiger ไอเสือดำ เบอร์เรเทอร์ สนนราคาอยู่ที่ 139,000 บาท ครับ และนี่ครับ เหมาะสำหรับสายเตี้ยและเอาไว้งัดกับ CB 650F นั่นก็คือ Triumph Trident 660 มันมีความเบากว่า 650F ยังไง
เออ
มันมี3สูบครับ ใช่ ดูไม่ผิดหรอก3สูบ
อ้าวเหรอ
ใช่
ทรงสวยมาก
มันเป็นทรงแบบ มนๆทางยุโรป
อืม
พอมาคือรถอังกฤษ
อ๋อเหรอ
แมน
มาในไทยได้แล้ว
และนี่ถ้ามองดูข้างหน้าแรกๆ เฮ้ย นินจาหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ Triumph
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้ไหนดูซิ มาดูรุ่นกัน ตัวนี้ก็ Tiger Sport 660 ครับ เครื่องเดียวกับตัวนู้นหรือเปล่า
รู้อย่างเดียวคือสูงกว่าหนู
ไม่ มันตั้งสตาร์ท
เอา
แต่จริงๆ โช้คปรับได้
โอ้
มาและนี่ครับผม Scram 1,200 XS เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี สนนราคาอยู่ที่ 713,000 บาท นะจ๊ะ สำหรับ Scrambler ยักษ์ใหญ่ อังกฤษ
อ่ะ
และก็
อันนี้ดีกว่า
Bobber สำหรับรถคนโสดครับ Bobber 1,200 นะจ๊ะ และนี่ แข็งแรงไม่เกรงใจใคร แหงชิบหาย Rocket 3GD เครื่องยนต์เท่าไหร่นะ ตัวนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่นะ ตีง่ายๆคือเครื่อง 2,500 0 ถึง 100 ภายใน 3 วิ
อันนี้ก็ได้นะสวยดี
และ Bonneville T100 469,000 บาท นะจ๊ะ
ทรงนี้พี่น่าจะขับได้
ทรงเขาเรียกว่าอะไรนะ modern classic
คลาสสิก
ครับผม และ แน่นอน
ไม่พ้น
ถ้าไม่พ้นรถทางยุโรปก็ต้องไม่พ้นรถของ แลมเบตต้าซึ่งไฟหน้าแยงตาไม่เกรงใจใคร
มันก็จริงอะนะ
คือ
ทำเป็นไฟต่ำเลย
แต่พูดถึงแล้ว มันก็สวยของเขาในแบรนด์ของอิตาลี
สวยนะ
ครับผม
ถ้ามองแบบนั้นมองตัดไอ้เจ้าไฟนั้นออกไป
ครับผม ก็
ก็ไม่สวยอีก
แลมเบตต้า เฮ้ยเพิ่งมาสังเกตว่าเขามีรถแนว big scooter แบบนี้ด้วย นะจ๊ะ150ใช่ เมดิสัน อะไรเมดิสัน ครับผม มาครับ แล้วก็อ่ะนิดนึงนิดนึง ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรนะโตโยต้าครับโตโยต้าครอสครอส และ แควบ ครอส หน้าตาอย่างกับคนเบะปาก โตโยต้าครอส แล้วก็จะผ่านไปไม่ได้ถ้าหากว่าคุณไม่ผ่าน บูธของมอเตอร์ไซค์จากคนไทย
GPX เหรอ
GPX ครับ
X
สีอันแรกก็จะมาเปิดงานด้วยพี่เบิ้มก็คือ 250 Twin Mark 3 นั่นเองครับ
โอ้
เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกับ Rebel 250
สวยมากเลยอะ
ใช่
อะไรนะ
และนี่ก็จงอางครับ จงอาง 200 เดมอนครับ
เลมอนเหรอ
GR 200 อ้าว
อะไร
ก็ GR 200R ไง ครับ GPX ล็อกครับ ล็อกจริงๆจอดอยู่บ้านผมอยู่คันหนึ่ง
คนละล็อก
ยังไม่ได้ซ่อม <laughs> ป๊อปแซด หรือจะอ่านว่าป๊อปดีเครื่อง 125 ซีซี จับมาเลย GPX โดน ชื่อโดน แต่บินไม่ได้
ใจเย็น
และนี่เพิ่งมาใหม่ ทักคันนี่ ใช่ไหม หน้าตาคุ้นๆฮะ เหมือนบางแบรนด์เราไม่บอกดีกว่า แต่เรารู้ว่านี่คือ ตักกานี่
น่ารัก
<laughs> หน้าตามันดูตะมุตะมิสีเขียวมิ้น แล้วเราก็จะมาดู อยากจะบอกว่าเห็นทรงเป็น Scrambler
แต่
เห็นทรงเป็น modern classic
แต่
มันไม่ใช่รถไอ้นี่นะ มันไม่ใช่รถสันดาปนะ มันคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อ๋อจริงเหรอ
yes
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
แม่น
รถไฟฟ้า100%นะคะ
รถไฟฟ้า100%ครับ
เห็นไหม <laughs> โอ้ยหนูเพิ่งรู้นานแล้วแค่ไปบอกแค่นั้นเอง
เลยจ้า จะเลยทำไม <laughs> มาจบจากบูธจบจากบูธอันรถเสร็จปุ๊บก็ยังคง ฝากไว้ด้วยนะครับผม Ford Ranger และ Ford Raptor
หาอะไร
<laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร
พอคุณไปสอบมากมากเกินไปคุณก็จะกลายเป็นสกิน
อะฮะ อะไรนะ
เปล่า
เมื่อคุณสอบตกมากๆรับไปเลย
สกินควาย สกินควายสีทอง
สกินควายทองคำครับ
เพื่อนมันส่งมาให้หนูคือแบบ กูบอกกูสอบตกตอนไหนวะ
ก็เก้าอี้มงเก้าอี้ไม้ใครพอใจก็ ไปติดต่อกับคนขายเอาเองนะเราไม่มีผู้สนับสนุน นะจ๊ะ งานก็จะประมาณนี้ครับ
อืม
แฟร์ใหญ่ใหญ่ แฟร์ใหญ่จริงงานนี้
ใหญ
ของซื้อของขายเยอะมาก
่ มือหนึ่งทุกอย่าง
ในนี้ มีของกินแต่เป็นของกินสุขภาพแต่ถ้ามีของกิน แนะนำให้ต้นคลิปครับ โคตรเยอะเลยของกิน ไปหาของกินดูได้ <laughs> ครับแล้วก็ เดินผ่านเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูว่ามันคือผ้าม่าน นะจ๊ะผ้าม่านกันแสง UV ด้วยนะครับใครสนใจมาดูงานได้ถึงวันที่12 มีนา เด้อ
เจ้า
เจ้า ก็มีเพียงเท่านี้
จ้ะ
มาฝากอะไรหน่อยไหม น้ำซอสวินยืนหนึ่ง
น้ำซอสวิญญาณหนึ่งก็จะมีผัดไทยน้ำอเนกประสงค์แล้วก็น้ำหมักไก่นะคะ สามารถสั่งได้ตามลิงก์นี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ มีอะไรอีกไหม
หมดแล้ว <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
หมดแล้ว ไปก็สวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์
โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่แป้นด้วยนะคะ
จุกู
งั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ปุยปุย
จุกุย